ได้ปะ
อ่า
นี่ ที่รัก
ว่าไงครับ
ถอดชุดให้หน่อย
อะไรนะ
ถอดชุดให้หน่อย
ได้เลย
ไม่ใช่ ข้างบน
อ๋อ
ซิปอยู่ข้างบน โอ้ยหายากนะผู้ชายแบบเนี้ย ชายที่จะรักเราจริง ที่จะมาว้าย ปิดตาก่อน ปิดตา
ทำไมอ่ะ
อย่าจก
ขอดูหน่อย
เดี๋ยวเธอเห็นแผ่นหลังเขา
ขอดูมุกหน่อย
เรายังไม่ได้แต่งงานกัน
ขอดูมุกหน่อย
มุกบ้าอะไรอยู่ข้างหลัง
มุกที่ฝังอยู่อะ
เฮ้ย
เร็ว
มุกบ้าอีฟอร์ด มุกบ้า
ๆมุกสองสองเม็ดอะ
ไป ปิดตาด้วยเวลารูดซิปข้างหลังเมีย หมดหน้าที่แล้ว สวยไหม เขาสวยไหมวันนี้
สวย
สวยแค่ไหน
สวยมากแต่ขอดูมุกหน่อย
อีฟอร์ด
ขอดูมุกหน่อย
ฟอร์ดอย่ามาทะลึ่ง
เร็ว
โอ๊ยจะหลุดโอ๊ยหลุดหลุดหลุดอีฟอร์ด อีฟอร์ด
ขอดูมุกหน่อย
พ่อดูฟอร์ดสิคะดูฟอร์ดดูลูกพ่อแกล้งหนูแม่ช่วยหนูด้วย
เจ๊
จะฟ้องพ่อกับแม่เธอไอ้